สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตการทำการ์ดวันวาเลนไทน์นะครับ เป็นการ์ดแบบพิเศษพิเศษ โดยการวาดรูปดอกกุหลาบลงบนกระดาษสีน้ำนะครับ แล้วก็เป็นการ์ดที่ไม่เหมือนใครก็คือเป็นภาพที่เราวาดขึ้นมาเอง เพื่อมอบให้คนพิเศษในวันวาเลนไทน์นะครับ เราลองไปชมขั้นตอนการทำเลยครับ
อันดับแรกเราก็จะมีกระดาษแคนสันนะครับ กระดาษเขียนสีน้ำแบบหนา 320 กรัมนะครับ แล้วเราก็ฉีกมาแผ่นหนึ่ง แล้วก็พับครึ่งนะครับ เราก็เริ่มสเก็ตรูปดอกกุหลาบ แล้วก็ได้รูปดอกกุหลาบมาแล้ว สีที่เราใช้ก็คือสีอะคริลิกนะครับ สีเหลือง สีขาว สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ พู่กันก็จะมีเบอร์ 4 เบอร์ 7 แล้วก็เบอร์ 14 ครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะใช้สีแดงผสมสีเขียวนิดนึง ผสมสีน้ำเงินนิดนึงให้สีมันเข้มนะครับ เราก็จะลงสีเข้มตามที่เราสเก็ตไว้นะครับ เป็นเหมือนการ mark จุดโค้งล่างก่อนนะครับ ก็จะได้เป็นรูปดอกกุหลาบ มันก็จะเป็นเหมือนการ mark จุดสีที่เข้มไปในตัวเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มลงสีแดงเลยนะครับ ต้องรอให้สีแห้งก่อนนะครับ แล้วก็ลงสีแดงไปก่อนชั้นแรก ลงให้ทั่วเลยครับ ก็ลงทับกับสีที่เราลงไปก่อนที่เป็นสีเข้มนะครับ มันก็ยังจะมองเห็นอยู่เพราะว่าสีแดงเป็นสีโปร่งแสงครับ หลังจากนั้นเราก็ลงสีเขียวก่อนเลยนะครับ ตรงก้านดอกกุหลาบ ในที่ระหว่างรอสีให้แห้งนะครับ ผมก็จะใช้สีชมพูมาเขียนเป็น background ครับ สีชมพูอ่อนคือใช้สีแดงแล้วก็ผสมสีขาวเยอะๆ แล้วก็ทาเป็น background นะครับ เพื่อให้ background ข้างหลังมันไม่เป็นสีขาวมากเกินไปนะครับ พอ background ข้างหลังแห้งผมก็จะใช้สีขาวผสมน้ำเยอะๆมาแต้มๆให้สีมันดูฟุ้งฟิ้งให้ดูมันดูนวลๆหน่อยนะครับ มันก็จะมีสีขาวปนๆอยู่นะครับ หลังจากนั้นพอดอกกุหลาบแห้งแล้วผมก็จะมาลงสีแดงซ้ำอีกรอบนึงเพื่อให้สีมันมีน้ำหนักมากขึ้นครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะค่อยๆไล่สีอ่อนขึ้นมาก็คือใช้สีแดงผสมสีขาวนิดนึงผสมน้ำเยอะๆแล้วก็ค่อยๆมาแต้มให้มันมีน้ำหนักที่อ่อนลงมานะครับ ตรงก้านดอกกุหลาบก็ทำเหมือนกันครับ ก็ใช้สีเขียวผสมสีเหลืองแล้วก็มาแต้มให้มันเริ่มมีมิติเป็นเงามากขึ้น ตรงดอกกุหลาบผมก็จะใช้สีเหลืองอ่อนๆนึงนะครับ ผสมน้ำเยอะๆมาลูบหน่อยนะครับ ให้มันมีสีเหลืองปนเข้ามาในดอกกุหลาบแดงนะครับ มันก็จะออกสีส้มๆหน่อย เพราะว่าดอกกุหลาบสีแดงเวลาเราเห็นแล้วเราคิดว่าถ้าทำให้อ่อนเราต้องผสมสีขาว ถ้าเราผสมสีขาวมันจะกลายเป็นสีชมพูครับ ใช้สีเหลืองมาไล่น้ำหนักนะครับ มันจะทำให้ยังเป็นดอกกุหลาบที่เป็นดอกกุหลาบสีแดงอยู่ ตรงก้านดอกกุหลาบก็เหมือนกันครับ ผมก็จะใช้สีเหลืองผสมสีเขียว แล้วก็มาทำให้มันเป็นเงาของก้านดอกกุหลาบที่เขียวสดครับ บริเวณตรงที่มันเป็นเงาที่อ่อนสุดนะครับ ก็คือตรงปลายๆดอกกุหลาบมันก็จะมีสีที่อ่อนสุด ข้างล่างผมเห็นมันว่างๆผมก็เลยใส่รูปหัวใจเพื่อให้ มันเต็มหน่อยนะครับ องค์ประกอบจะได้ไม่โล่งจนเกินไป ตอนนี้ผมก็จะใช้สีขาวผสมน้ำเยอะๆมาลูบ background เพื่อให้ background มันมีมิตินวลๆขึ้น แล้วก็จะให้มันเลยเข้ามาที่ตัวดอกกุหลาบด้วยนะครับ จะได้ดอกกุหลาบมันจะได้ดูเป็นเหมือนอยู่ในความฝันนะครับ แต่เราต้องผสมน้ำเยอะๆนะครับ ค่อยๆลูบเข้าไป มันก็จะเป็นสีขาวจางๆ ทำให้ดอกกุหลาบดูนวลมากขึ้น ดูเหมือนกลืนไปกับ background นิดหน่อยครับ หลังจากนั้นผมก็จะเริ่มไล่น้ำหนักที่อ่อนขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือใช้สีขาวผสมสี แดงแล้วก็แต้มในส่วนที่มันอ่อนนะครับ มันก็จะเริ่มมีมิติของดอกกุหลาบมากขึ้นครับ เป็นมวลของดอกกุหลาบมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายผมก็จะใช้สีขาวมาสะกิดนิดนึงครับ มันจะมีสีขาวแบบสะกิดนิดนึงตรง ปลายดอกกุหลาบหน่อยๆนะครับ มันให้มันดูเป็นประกายหน่อย เพราะว่าข้างหลัง มันเป็นสีขาวแบบ ใช้สีขาวมาทำให้นวลๆแล้วในตัวดอกกุหลาบก็ต้องมีสีขาวมาสะกิดนิดหน่อยนะครับ จะได้กลมกลืนครับ หลังจากนั้นก็จะเขียน Happy Valentine's Day นะครับ อวยพรหน่อยนะครับ และหลังจากนั้นผมก็ ตกแต่งเล็กๆน้อยๆ ใช้สีขาวผสมน้ำเยอะๆ แล้วค่อยลูบไปตามตัวหัวใจตัวดอกกุหลาบให้มันดูนวลดูฟุ้งฟิ้งอยู่ในความฝันมากขึ้นครับ และตอนนี้ผมก็จะพ่นแล้วครับ รอให้แห้งก่อนนะครับ แล้วผมก็จะพ่นเคลือบโดยใช้เป็นน้ำยาของวินเซอร์นะครับ แบบเงาครับ เวลามันโดนแสงไฟมันก็จะเงาสวยนะครับ
ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับการ์ดวันวาเลนไทน์ที่เราทำขึ้นมาเองเหมาะกับวันพิเศษแบบนี้ที่จะมอบให้กับคนพิเศษนะครับซึ่งถ้าใครมาดูคลิปนี้แล้วยังทำตามไม่ทันในวันวาเลนไทน์ก็สามารถดัดแปลงเป็นการ์ดสำหรับวันพิเศษวันอื่นๆได้นะครับ
ขอบคุณที่รับชมจนจบเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง MaArt เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ